สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาของภาษาไทย ที่เราเรียนไปแล้วนั้น เราก็เรียนไปของหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เมื่อเราเรียนจบบทเรียนแล้ว เราก็ต้องมาสรุปในบทเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอ่านบทสรุปในบทเรียนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัด นะคะ ในเรื่องของ ในบทเรียนในเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่2ว่าเราได้เรียนอะไรไปบ้างนะคะ เราก็มาดูจากคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณอนิอัดได้เลยค่ะ
ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะนักเรียน ที่เราเรียนไปแล้วเนาะเราก็จบบทเรียนกันแล้วในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ โรงเรียนน่าอยู่ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ หยิบหนังสือเล่มสีฟ้าที่เรา เรียน บทอาขยานกาดำนั่นแหละค่ะนักเรียน แต่มันจะเป็นหน้า 33 นักเรียนเห็นไหมคะ แล้วมันจะมีหัวข้อว่าสรุปก็คือว่าเมื่อเราเรียน ในหนังสือหน่วยการเรียนรู้ที่2ไปแล้วเนี่ย เราก็มาจะสรุปกันว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างในเรื่องนี้นะคะ นะแล้วเราก็จะต้องจำให้ได้ทีนี้การจำเนี่ยนักเรียนเราอาจจะจำได้ไม่ได้ 100% นะคะ เราเรียนไปแล้วเราก็มาทบทวนกันว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง นักเรียนมาอ่านไปพร้อมกับครูก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย บทสรุปการเรียนเรื่องโรงเรียนน่าอยู่ทำให้รู้จักวิธีการดูแลรักษาโรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ยังได้ความรู้เรื่อง การอ่านผันวรรณยุกต์คำที่มีอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำที่ประสมด้วยสระอะ สระเอ สระโอ สระเอ สระอัว เมื่อมีตัวสะกด การอ่านสะกดคำที่มีหอนำ และมารยาทในการฟังนะคะ เมื่ออันนี้คือบทสรุปของการที่เราเรียน บทที่2ไปแล้ว มันจะไม่ได้มีเรื่องเดียวนะคะ มันจะมีอยู่หลายเรื่องซึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำบทสรุปกัน นะ ในนี้ในบทสรุปเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูนะคะ นักเรียน เล่มสีชมพูคือเล่มนี้นะคะ เนี่ยเล่มนี้เล่มสีชมพูเป็นเล่มแบบฝึกหัด นักเรียนก็เปิดหน้าที่ 30ตอนนี้นักเรียนเห็นไหมคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบกิจกรรมที่28นักเรียนดูนะคะด้านบนเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกคำตอบนะในหนังสือของนักเรียนเนี่ย นะคะให้เราเลือกข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวมันจะมีอยู่หลายข้อนักเรียนในแบบฝึกหัดเนี้ยนักเรียนต้องค่อยๆคิดนะคะแล้วก็เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดทีนี้ ครูขอย้ำว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ขอให้นักเรียนเนี่ยกลับไปอ่านในเรื่องราวของที่เราเรียนมาแล้วได้นะคะ นะเพราะเราไม่ได้เจอกันครูก็แนะนำให้นักเรียน ได้ เพียงเท่านี้ถ้าเราอยู่ในชั้นเรียนครูก็สามารถที่จะเดินดูหนูได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างกันสัก2ข้อนะคะ อย่างเช่นข้อที่1ไม่ขีดเขียนห้องเรียนของหนูสะอาดงามหรูน่าดูงามตาภาพใด ไม่ปฏิบัติตามบทร้อยกรองบทนี้นักเรียนก็มาดูสิคะภาพที่1เขาเช็ดถูหน้าโต๊ะอย่างสะอาดนะคะภาพที่2เขาก็เช็ดถูอีกเหมือนกันภาพที่3เขาไม่เช็ดถูเห็นไหมคะนักเรียนเขาจะขีดเขียนบนฝาผนังนะอาจจะเป็นห้องเรียนนะคะแต่ภาพที่4เขาก็เช็ดถูพื้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นภาพไหนไม่ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือกข้อเดียวแต่ข้อนี้ครูก็รู้แล้ว อย่างเช่นเป็นข้อคอควายใช่ไหมเราก็วงกลมข้อคอควายเลยต่อไปภาพที่2นะคะ ก่อนที่เรา จะ วงกลมนั้นเราต้องอ่านหัวข้อก่อนนะอ่านโจทย์ก่อนภาพใดมีความหมายว่าเลอะเทอะ หนูก็ดูเลยนะคะเลอะเทอะเราเคยเรียนในบทเรียนแล้วคุณนันจำได้ว่าสอนไป นักเรียนเห็นไหมคะกอไก่เนี่ยเป็นข้อที่เลอะเทอะแน่นอนเพราะว่าเขาไปเล่นกันอยู่ตรงอ่างล้างมือเห็นไหมคะเนี่ยเพราะฉะนั้นอีก3ภาพเนี่ยมันจะดูเรียบร้อยคือมีความหมายว่าไม่เลอะเทอะนักเรียนจะเห็นว่าภาพกอไก่เนี่ยเป็นภาพที่มีน้ำหกเลอะเทอะกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องวงกอไก่ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ครูบอกนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นอีกหลายๆข้อนักเรียนก็ค่อยๆทำไปนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำหมดในชั่วโมงนี้ค่ะนักเรียนก็ค่อยๆทำไปจนหมดแบบฝึกหัดนะคะจนหมดแบบฝึกหัดจนถึง ข้อที่20นะไม่ต้องรีบร้อนทำถ้านักเรียนทำไม่ได้นักเรียนก็ไปอ่านในเนื้อหาแล้วก็วิเคราะห์นะคะสำหรับบทนี้คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ